นะครับ ขอเบิ้ลหน่อยพี่ฟังหน่อย
เพื่ออะไรพี่
สามสามทีก็ได้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Namdunlo นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสันทรายนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่เดิมนะครับวันนี้นะครับก็มีน้องวินนะฮะน้องวินนะครับน้องชายพามาดูรถนะครับที่เชียงใหม่นะครับก็บอกว่าอยากมีรถรีวิวแล้วก็ได้คุยกับพี่เขามานานแล้วนะครับว่าจะมาถ่ายนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ว่างนะครับก็ถือโอกาสมาถ่ายเลยนะครับจริงๆมีสองคันก็มีลิงกับ X-Max นะครับอีกคันหนึ่งแต่วันนี้เอามาแค่ลิงนะครับ Monkey นะครับหนึ่งสองห้าตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็นรถ size mini ของขับเฮาส์นะครับนะวันนี้เราก็มาดูกันครับว่ารถทางเชียงใหม่เนี่ยของตัวนี้นะครับจะเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็แต่งแนวไหนบ้างนะครับนะก็ไปชมกันครับ โอเคครับ เข้าร้านนะครับโอเคมาดูครับ Monkey ตัวนี้ ครับหล่อๆนะครับสีแดงนะครับเดี๋ยวมาเจอเจ้าของรถกันนะครับครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่วันนี้แนะนำตัวนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
เจนะครับนะ
ครับผม
วันนี้ก็เจ้าของรถ Monkey นะครับ ตัวนี้ทำไมพี่ถึงเล่น Monkey พี่
ผมว่ามันดูแล้วมันน่ารักดีครับน่าขี่ดี
น่าขี่
ใช่ครับ
ส่วนตัวคือชอบตั้งแต่เด็กไหมพี่มันมี Monkey ตัวเก่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็เคยเห็นแวบๆนะฮะแต่ตัวใหม่ออกมาก็คือ
ใช่ครับมันดู
เป็นระบบของหัวฉีดก็คือ
มัน
อะไรใหม่ทั้งคัน
ใช่ครับมันมีทะเบียนมันก็น่าขี่ขึ้น
ฮะเมื่อก่อนคือหากันโอ้โหลำบากนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็แพงเพราะว่าตัวใหม่มันมาแทนเนาะตัวเก่าก็จะออกแนวคลาสสิกไปเลย
ใช่ครับใช่
เหมือนพวกชาลีนะครับ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เชียงใหม่เยอะไหมพี่มังกี้
เยอะนะครับเยอะ
เยอะประมาณกี่คันพี่
ใช่ ผมว่าถ้ารวมๆจริงๆน่าจะห้าหกสิบคันได้นะ
โอ้โหเอาเรื่องวันนั้นผมก็ถามพี่โนตว่ามี มีกลุ่มลิงอะเยอะเลยพี่โนตแกก็ทำ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทักแกไปแต่พอดีมาเจอพี่เจก่อน นะครับว่าวันนั้นเราทักกันเราทักกันในเพจเลยพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ที่บอกว่าผมบอกว่าใครมีรถให้รีวิวบ้างก็เลยแชทมาให้ผมก็เลยทักไป
ใช่ ครับ
นะพอดีเห็น X X Max เต็มแต่งเต็มเลย
ครับ
<laughs> ตกใจเพราะว่าเชียงใหม่ยังจะน้อยนะตั้งแต่มี
ใช่
X-Max มานี่ เริ่มเยอะแล้วพี่เนาะนะครับมาดูนะครับมังกี้ตัวนี้เป็นปีไหนครับพี่
กระแสแรง ปีที่แล้วเนี่ยพี่
อ๋อปีใหม่แล้วนะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ใช่ปีใหม่แล้วครับ ใช่ครับ
อ๋อพี่พี่เพิ่งซื้อเหรอ
ใช่ครับปีปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งพอดี
ใช่ครับ
ศูนย์โลเอามาแต่งเลยไหม
ใช่ครับออกออกสิ
เอามาแต่งเลยนะครับทางนี้โหดนะครับเน้นรถศูนย์โลนะครับ
ใช่ครับ
นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นสีแท้เดิมเลยพี่
ใช่ครับเดิมเลยครับสีเดิมเลย
เป็นแดงตัดขาว
ใช่ครับ
แล้วก็บอกชกจะแดงแล้วก็อธิบายหน่อยพี่ว่าเริ่มแต่งพี่แต่งยังไงพี่
เริ่มแต่งก็พอดีผมซื้อของมาเตรียมก่อน
อ๋อซื้อก่อนจะซื้อรถ
ใช่ครับ พอพอได้รถมาผมก็เอาใส่
อ๋อคือช่วงนั้นของมันขาดไหมพี่หรือว่าไง
ใช่ครับบางอย่างล้ออย่างอะไรมันค่อนข้างหายากหน่อย ครับ
อ๋ออันนี้คือล้ออะไรพี่
เป็นล้อของ Racing Boy ครับ
อ๋อ Racing Boy
ใช่ครับ
มันออก อ๋อเขาเรียกว่าเป็นงานไดเหรอพี่
มันเป็นล้อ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 ฟอร์ดอะครับ
ฟอร์ดเลยเหรอครับ Racing Boy นี่มีของฟอร์ดเลย
ครับใช่ ใช่
โอ้โหแบบนี้กี่ตังค์พี่
ตอนผมซื้อมันสองหมื่นนะครับ
โอ้โห อ๋อคือ Racing Boy เขารับรองตัวนี้เลยจริงๆเมื่อก่อนจะเป็นของพวกเขาเรียกว่าเน้นของวิบาก Racing Boy นะฮะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตัวนี้มาของมินิเลยมาตัวนี้นะครับเมื่อกี้คุยว่าพี่ยังไม่อยากถ่ายหรือว่าไงคือปั๊มยังไม่ได้ใส่
ใช่ <laughs> เหลือปั๊มมันเดียว
<laughs> ทั้งปั๊มนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนของที่ไม่ได้ใส่คือปั๊มนะปั๊มหน้าปั๊มหลังแต่อันอื่นนะเก็บหมดแล้วนะครับ
ครับ
นะก็มาเริ่มจากข้างบนเลยพี่ตัวนี้จะเป็นปั๊มอะไรพี่
ครับ ตอนนี้เป็นปั๊มอิตาลีครับ เบอร์สิบเก้า
เป็น สิบเก้าอ๋อก็ยาวหน่อย
ครับ ครับแล้วก็ฝาเดทูน่า
ฝาเลยทางหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็ขานี่คือมันเราซื้อแยกว่ามันติดมาเลยพี่
อ่าขานี่ต้องซื้อแยกครับ
จุกเนี่ยคืออะไรฮะ
จุกนี่ก็แยกครับ
อ๋อกี่ตังค์ครับพี่เนี่ย
มันอยู่ประมาณปั๊มฝาก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆเนี่ยครับ
โอ้หมื่นนิดๆนะครับ
ครับ
ฝั่งคลัตช์นี่รอ
รอรอ
รอรอครับรอไว้นะครับแล้วก็
ครับ
ด้านไม้พวกนี้มันจะมีแต่งไหมพี่หรือว่าไง
มีครับเป็นพวกของของทาเกพวกอะไรเงี้ยครับแต่แต่นี่เป็นเดิมอยู่ครับ
อ๋อแต่นี่เดิม เดิม เดิมนี่ผมก็โอเคแล้วมันน่ารักดีฮะดู
ใช่ครับ
นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะก็แบบนี้ฮะกระพริบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกันเอ้ยกันสะบัด
กัน ครับการสะบัดไฮเปอร์โฟครับ
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อพร้อมขามันอยู่สองหมื่นเอ็ดครับ
โอ้โหสองหมื่นกว่า
ครับ
โอ้นี่ฮะแล้วก็ปรับสามารถปรับระดับได้ตรงนี้
ครับมันก็จะมีระบบ auto ด้วย
อ๋อมี auto ด้วย
เวลารถเราสะบัดแรงๆเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
เคยไหมพี่เคยสะบัดไหม
ไม่เคยพี่ไม่ไม่ค่อยได้ไปไหน
ไม่เคย <laughs> ยังเลย
<laughs> ใช่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อฟอสอย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะครับงานฝั่งนี้เขาเรียกว่าลายอะไรพี่
ลายนี่ผมไม่แน่ใจนะพี่
กี่ก้านนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบประมาณสิบก้านเก้าก้านตรงเนี้ยเก้าว่าสิบไม่รู้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกาบโชคนะครับ
ครับเป็นการโชคคาร์บอนครับ
กาบโชคคาร์บอนนี่คืองานของที่ไหนพี่
งานงานงานบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อเชียงใหม่โอ้เชียงใหม่คืออุปกรณ์เริ่มเริ่มจะเยอะเลยพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ก็คือบังโคลนจริงๆจะอยู่ข้างบนอันนี้
เดิมไหม อ๋ออยู่ข้างบน
บังโคลนตัวนี้เป็นของเดิมครับแต่ตัวตัวโหลดบังโคลนเป็นของแต่งครับเป็นของ G ครับปกติบังโคลนอยู่ข้างบนนะพี่
อ๋อ อ๋อผมก็ว่า
ใช่
อ๋อปกติอยู่ข้างบนนะครับแล้วตัวนี้ก็จะจะเชื่อมกับตรงนี้นะครับกับแกนโชค
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ก็คือจับ
ครับอันนี้จะเป็นอันนี้เป็นขายึดจับล่างครับพี่ปกติบังโคลนเราจะอยู่ตรงนี้
มีหน้าที่อะไรพี่ ฮะ
อยู่ข้างบนเนี่ยครับ
อ๋อโอ้ยังอย่างสวยนะครับ
ใช่
ก็เป็นการแต่งแบบสไตล์ส่วนตัวพี่เนาะชอบแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วไฟหน้าคือปกติใช่ไหมพี่
ใช่ครับไฟหน้าเดิมเลยครับ
เดิมๆนะครับสวยแล้วหล่อแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรครับเพิ่มเติมพวกจาน
จานก็เป็นงานงานงานทั่วไปเนี่ยครับ
งานทั่วไปนะครับ
ครับ
ก็เก็บน็อตไทเทนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มาดูครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเดี๋ยวค่อยมาดูนะตัวนี้เป็นท่อของโอเวอร์
เป็นท่อโอเวอร์ครับ
อันนี้กี่ตังค์พี่
ตอนซื้อตอนนั้นมันอยู่ผมได้มือสองมาอยู่ประมาณสองหมื่นนะครับ
สองหมื่นว่ามือหนึ่งเท่าไหร่พี่เนี่ย
มือหนึ่งน่าจะประมาณสองสองกลางๆเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเวอร์
แต่นี้เขาเหมือนเขาถอด
คือโอเวอร์นี่จะเป็นยุคของเคสแอร์พวกนี้ใส่เยอะเมื่อก่อนนะครับตึมเลยนะครับแล้วก็
ใช่ครับใช่
โช้คหลังครับโอลินพลาดไม่ได้เลย
โช้คหลังโอลินครับ
คู่เท่าไหร่พี่
สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ครับ
นะครับทรงขนาดพี่
ความยาวเหรอครับความยาวนี่ผมไม่แน่ใจนะพี่แต่เป็นตรงรุ่นของมังกี้เลยครับ
ครับ อ๋อตรงรุ่นขนาดเท่าเดิม
ใช่ครับ
อ๋อเท่าเดิมแล้วหน้าได้โหลดไหมพี่
ไม่ได้โหลดครับเดิมๆเลยพี่
อ๋อเท่าเดิมเลยนะครับ
ครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับปรับได้สามจุดไหมพี่สามจุดนะ
ครับปรับปรับตัวนี้แล้วก็ตัวข้างล่างนี่ครับ
หนึ่ง อ๋อสอง
ครับ
ประมาณนี้นะครับเรามาดูอะไรพวกนี้ก็จะเป็น ของแต่งไหมพี่
เป็นพักเท้าแต่งปกติไม่มีติดมาครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
เซเว่นสปีดครับ
Seven สตีสปีด แบบนี้นะฮะ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นบังของ อาร์ เอส วี ครับ
อาร์ เอส วี ตัวนี้
กระเป๋าข้าง
กระเป๋าข้างอ๋อมันมันเป็น
ครับ ปกติเป็นท่อบนครับ
เอาเป็นท่อบน
ใช่ครับ แล้วพอเราใส่ท่อลงล่างปุ๊บตรงนี้มันโล่งครับ เราต้องซื้อกระเป๋ามาใส่
อ่า กระเป๋ามาใส่แล้วมีชุดสีอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ มีครับจะซื้อเป็นนั่นก็เป็นของแต่งอีกอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อก็ใส่แบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็มันจะออก แนวแบบ มันเท่ๆเขาเรียกว่าแนวอะไรผมไม่แน่ใจซิ่งๆเนาะ
ใช่ครับ
ซิ่งๆหน่อยนะครับตัวนี้เป็นดักไอ
มันเป็น ดักไอน้ำมันเครื่องครับ
อันนี้ของอะไรพี่ ที เค แอล เหรอฮะ
T ทีเค แอล ครับ ของของบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อที
ของ fitting
เคแอล ที เค แอล คุ้นๆของพี่ไก่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ๋อพี่ไก่แม่โจ้
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเบาะครับ
เบาะก็เป็นโครงเดิมแล้วก็เอาไปเปลี่ยนหนังใหม่ครับ
อ๋อเป็นหนังข้างบนเหรอฮะ
ใช่ครับ เปลี่ยนให้เป็นลายสกอต
แล้วตัวนี้คือยังไงฮะ
มันสกรีนมาพร้อมนี้เลยครับ
อ๋อก็เป็นคล้ายๆตรงรุ่นของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ โอ้นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ครับ
แล้วก็มี
ตะแกรง
ตะแกรงหลังครับของ G ครับของแต่ง
จีครับ ได้ได้ใช้งานไหมพี่
ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะพี่
ใช้สาวหล่อเลย
ใช่ครับ
เพราะส่วนมากก็ใส่พวกกระเป๋าเดินทางพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับไฟหลังเดิมไหมพี่
อ่าไฟหลังนี่เป็นของเดิมครับ
เดิมนะครับ
แล้วก็มีตัว ตัว
อ๋อเดี๋ยวนี้
ขาจับป้ายทะเบียน
มีหน้าที่อะไรพี่เนี่ย
ก็มีไฟสองป้ายครับ แล้วก็จับป้ายทะเบียน
อ๋อพี่พี่เปิดให้หน่อย
ครับ
อยากเห็น อ๋อมีไฟสองบ้างอ๋อนี่
ใช่ครับ
เออครบจริง โอ้โหประมาณนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาถัง
เป็นฝาไทก้าครับ
ไทก้าแพงไหมพี่เป็นแบบนี้
ก็พร้อมน็อตก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทครับ เกือบสองพัน
อ๋อ พันกว่าบาท โอเคนะครับ มาดูข้างหลังก็เป็น ล้อฟอสยางหน้ายางหลังเท่าไหร่นะพี่
ยางหน้าร้อยทับเก้าสิบครับ ยางหลังนี่ร้อยร้อยยี่สิบทับทับเก้าสิบอะพี่
อืม อ๋อหลังจะโตนิดนึงนะครับ
ครับ
โอ้ยางนี่ของยี่ห้ออะไรพี่
ของดันลอบครับ ทีทีเก้าสาม
ตลอบ อ๋อ เป็นยางกึ่งสนามไหมพี่
ใช่ครับ เหมือนกึ่งยาง soft อะครับ
โอ้นี่นุ่มๆเลยอะแล้วก็สเตอร์พี่ใช้เบอร์ไหนพี่
สเตอร์ สเตอร์ผมใส่สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดหน้าสิบสี่อะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ของแต่งข้างหน้านะครับก็ฝาครอบสเตอร์ นะครับตัวนี้ก็โอ้เขาเรียกว่ากันบังโซ่
ใช่ครับ บังโซ่ของซีต้าหน้าหลัง
พิต้า อ๋อเนี่ยครบเซ็ต
ใช่ครับ
ดูนี่โอ้โหและ arm พี่
arm ก็คือเป็นของเดิมเลยครับ
ของเดิมอันนี้เป็นสี่สี่ของมันเลยไหม
อ่าใช่ครับ
อ๋อ โอเค นี่ครับกระเป๋าข้าง มาดูรายละเอียดเครื่องนะครับ เครื่องนะครับของมังกี้นะครับก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับตัวนี้ก็เป็นที่ ปิดรูนะครับจานไฟ
ครับ
ก็กี่ตังค์พี่ตัวนี้
ตัวนี้ไม่แพงครับประมาณห้าร้อย
ห้าร้อย
ครับ
ฝาตัวนี้ครับ
ฝาฝาตัวนี้ก็พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
ครับ
โอ้ดูดีมันเป็นของแต่งของมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ แบบนี้รถรถรถแวนนี่ผมไม่เห็นนะจะเป็นของมังกี้โอรอ
<laughs> เหมือนกับยุคเคสอาร์เมื่อก่อนที่เขาใส่ชุดซิกอะครับ
อ๋อ อ่า
ครับ
ได้เล่นไหมฮะเคนาทันไหม
ได้เล่นอยู่พี่
ได้เล่นนะเมื่อก่อนเด็กเทคนิคเยอะมาก
ครับได้เล่น ใช่ใช่ครับทันอยู่
<laughs> อย่างเยอะแล้วเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น oil cooler ของอะไรพี่
ออยงานทั่วไปเนี่ยครับ
อ๋อคล้ายๆโมลินเลย ของมันต้องมีฮะ เค อาร์ ก็ต้องใส่ oil ฮะ
ใช่พี่
อืมแล้วก็ตัวนี้คือยังไงพี่เดิมๆเลยพี่
ครับ ตัวนี้ก็เป็นแป้นหมุนเหมือนรถทั่วไปครับ พวกมีโอที่เขาหมุนไงครับ
อ๋อนี่เหมือนเป็นเรือนออกมานะครับใส่ดุด
ครับ ครับ
เพราะว่าใส่กองแต่ง
ใช่ครับ เค เอ็น เอ็น
เค เอ็น เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณพันพันกว่าครับ
เค เอ็น
เค เอ็น เอ็น
เค เอ็น เอ็น อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็มีนะครับนี่ไงโมลิน
ใช่ใช่สายสายยึด
นี่ แต่โมลินโอ้โหเครื่องนะครับฝาครอบนี่อย่างสวยพี่เท่าไหร่เนี่ย
ฝาครอบนี้ก็พันกว่าบาทครับพี่
วันนี้คืออะไรพี่อ๋อ
ตัวอะแดปเตอร์ใส่ออยครับ
อ๋อ มันมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยพี่
ใช่ครับ
แล้วตัวคอยพี่
คอยก็เป็นคอยแต่ง
คอยแต่งตัวนี้ก็เก็บงานละเอียด
ครับ ใช่
คือเก็บเก็บทุกจุดนะครับแต่ค้างนี่คืออะไรพี่คือรอ
ใช่พี่ รอปั๊มล่าง <laughs> หาเงินก่อนครับ
สั่งหรือยัง
ยังเลยหาเงินก่อน
ยัง กำลังเลือกเลือกเลยครับเลือกนะ
<laughs> ครับ
โอเคประมาณนี้นะฮะท่อโอ้โหเครื่องพี่สเต็ปไหนพี่
เครื่องลูกห้าสามครับ
ห้าสาม
ครับผม
อ๋อแล้วแคมแคมอะไรพี่เปลี่ยนไหม
แคมครับเปลี่ยนหมดแล้วครับ
ถ้าแบบนี้อย่างเครื่องเชียงใหม่เขาทำกันที่ไหนพี่
ผมทำที่ช่างดำครับ
อ๋อช่างดำ
ใช่ครับ
โอ้ ก็เมื่อก่อนก็แข่งมีเห็นแข่ง เอ็ม เอ็กซ์ ตัวหนึ่งตัวแข่งเลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นแวบๆนะครับเดี๋ยวช่างดำตอนนี้แก
ใช่ใช่
แกทำรถอยู่ไหมพี่
ทำอยู่ครับทำอยู่ที่บ้าน
รถแข่งทำไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ทำแล้วครับทำเป็นรถบ้านนะก็มีไล่บ้างครับ
อ๋อ ไม่ไม่ได้เจอนานเลยครับปกติจะเจอที่สนาม
ใช่
นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อยพี่
ครับ
เบิ้ลเลยไหมฮะ
เดี๋ยว
<laughs> นี่เสียงท่อมาแล้ว นี่ครับ ขอเบิ้ลหน่อยพี่ฟังหน่อย
เพื่ออะไรพี่
สามสามทีก็ได้ ได้พี่นุ่มๆเลย
ใช่
ได้อยู่ โอเวอร์ เครื่องเงียบกริบนะครับ โอ้โหยังหล่อ ประมาณนี้ฮะ รถสวยครับขึ้นกระบะมาครับเนี่ยฝนตก <laughs> นะฮะประมาณนี้พี่ดูงบประมาณพี่ ประมาณเท่าไหร่ฮะคันนี้
งบประมาณก็อยู่ประมาณ ประมาณแสนนึงอะครับ
โอ้แสนเลยฮะค่าค่าแต่งนะพี่
แสนนิดๆครับ ใช่ครับ
ไม่รวมรถเนาะ
ไม่รวม
ไม่รวมรถนะครับแสนเลยนะฮะก็ดูอะไรนะครับแต่ละอย่างก็อย่างว่านะครับรถขับเฮาก็คือรถ ของคนในอีกอายุหนึ่งระดับหนึ่งไปทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบนะฮะเนาะ
ครับ ต้องใจรักนะ
ก็ ต้องใจรักเพราะว่าราคาเดิมๆมันก็เท่าไหร่พี่แปดหมื่นละเก้าหมื่น
เก้าหมื่นเก้าประมาณแสนนึงอะครับ
ประมาณแสนนะครับนะก็เป็นรถอีกรถผู้ใหญ่ง่ายๆนะครับนะที่เขาเล่นกันโอเคครับพี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่เจครับพี่
ผมครับ
เดี๋ยว X-Max
ได้เลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันวันอาทิตย์นะพี่เนาะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมนัดอีกทีนึง บ้านพี่ไกลไหมพี่
ไม่ไกลครับอยู่ดอยสะเก็ดนี่ครับ
อยู่ดอยสะเก็ด
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับแล้วก็
ได้เลยครับพี่
มาดูนะครับ แสนกว่านะครับถ้าใครอยากจัดก็จัดได้พี่เนาะ
ครับได้เลย
นะครับแล้วก็ฝากฝากขอเฟซหน่อยพี่ถ้าใครอยาก
ชื่อเจล็อกโคครับ
ครับฝากไว้ตรงนี้นะครับนะ
ครับ
ถ้าใครอยากสอบถามอะไรเรื่องอะไรว่าพี่แกซื้อจากไหนอะไรก็ถามก็สอบถามได้นะครับวันนี้ก็ ถ่ายให้ดูนะครับเขาเรียกว่าลิงนะครับฝูงลิงนะครับมีอีกเยอะครับเชียงใหม่ หลายคันเลยนะครับถ้าใครสนใจ อยากถ่ายก็สามารถทักมาได้นะครับแต่ขออะไรแบบแน่นๆนะครับนะ ยาวๆหน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับมืดแล้วครับหกโมงกว่าแล้วนะครับนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ